สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะครับที่ทำงานอยู่ต่างแดนวันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่แสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ มีรถ คูโบต้า แอล สามหก ศูนย์แปด นะครับราคาเบาๆราคาถูกๆมานำเสนอพี่น้องนะครับ เผื่อพี่น้องท่านไหนสนใจนะครับรถ รถราคาถูกๆนะครับ ดีกว่าไปซื้อรถใหม่ราคาแพงเป็นล้านนะครับซื้อรถราคาหลักแสนต้นๆเอาไปใช้งานดีกว่าสบายใจนะครับกินข้าวอิ่มนอนก็หลับไม่ต้องเป็นหนี้ใครนะครับ แอล สามหกศูนย์แปด คันนี้นะครับมาพร้อมอุปกรณ์ใบดันนะครับ มีใบดันให้ผานหลังไม่มีนะครับ สภาพยางหลังอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหน้าอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่องดีระบบไฮดรอลิกดีนะครับราคาอยู่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ พี่น้องสนใจ สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สอง สาม หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ นะครับ ไม่พูดมากนะครับเอาง่ายๆขายกันตรงๆราคาถูกๆกันไปเลยนะครับ เน้นย้ำนะครับพี่น้องผมขายตามสภาพราคานี้นะครับถ้าเกิดปรับสภาพก็จะอยู่อีกราคาหนึ่งนะครับพี่น้องจะเอาอุปกรณ์เพิ่มก็จะมีอีกราคาหนึ่งโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันก่อนนะครับ เพื่อความสบายใจของพี่น้องนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันบาทเองนะครับ มีเล่มทะเบียนชุดโอนให้พร้อมนะครับเป็นรถบ้านรถนารถไร่นี่แหละครับ เป็นรถของ จังหวัดโคราชนะครับ ทุกเกียร์นะครับเกียร์ทุกเกียร์นี่ใช้งานได้ปกติ นะครับ ราคานี้ราคาเบาๆไปเลยพี่น้อง หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ควันไม่มีขาวนะครับควันไม่มีขาว น้ำไม่ดันนะครับ พี่น้องจะจัดไฟแนนซ์ก็จัดได้นะครับจัดได้นะครับส่งเป็นรายเดือนนะครับ เดี๋ยวมาลอง ลองดันดูนะครับ สภาพแบบนี้ราคาแบบนี้นะครับที่แสนเจริญแทรกเตอร์เท่านั้นนะครับผมขายตามสภาพนะครับไม่มีรับผิดชอบหลังการขายนะครับพี่น้องดูคลิปให้จบก่อนนะครับค่อยตัดสินใจนะครับสภาพแบบนี้ราคาแบบนี้นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทมีเฉพาะใบดันนะครับมีเฉพาะใบดันให้นะครับ ไม่ได้เก็บงานใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมจะ ให้เวลาถึงวันวันอังคารนะครับวันอังคารนี้ถ้าเกิดยังไม่ขายไม่มีลูกค้าท่านไหนสนใจผมก็จะปรับสภาพใหม่ทั้งคันนะครับราคานี้ก็จะไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้ลองระบบโฟ ดูสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูอีกหลายรายการนะครับพี่น้องผมจะพาดูสามสิบสี่แรงติดตักด้วยนะครับทางร้านกำลังติดตักดูแล้วก็อีแตนดำนะครับอีแตนดำก็มีนะครับกำลังติดดำอยู่พี่น้องเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องดูนะครับพี่น้องอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวรอดูให้ให้จบก่อนนะครับ ส่วนอีกส่วนอีกส่วนอีกร้านหนึ่งที่อยู่ในตัวอำเภอหนองหงส์ก็มีรถอยู่ ห้าคันนะครับที่จอดอยู่ตรงนั้นก็มีสี่สิบเจ็ดมีสี่สิบห้ามีสี่สิบแล้วก็มี เค อาร์ ที นะครับที่จอดอยู่ จอดอยู่ในตัวอำเภอหนองหงส์นะครับพี่น้องมาดูรถนี่มาที่อำเภอหนองหงส์ที่ที่เดียวนะครับมาที่อำเภอหนองหงส์ที่นั้นที่เดียวนะครับ เปิดพิกัดมาที่อำเภอหนองหงส์เท่านั้นนะครับไม่มีที่อื่นนะครับร้านแสนเจริญแทรกเตอร์มีอยู่ที่อำเภอหนองหงส์ที่เดียวนะครับอำเภออื่นไม่มีนะครับพี่น้อง สภาพแบบนี้ราคาแบบนี้พี่น้องเอาไปใช้ นานๆนะครับไม่ต้องเป็นหนี้ใครนะครับราคาแบบนี้ราคาแสนกว่าบาทนะครับสามสิบสี่แรงยังแพงกว่าเลยครับ อันนี้เกียร์เข้าง่ายนะครับเกียร์เข้าง่ายกว่าสามสิบสี่แรงนะครับ เดินหน้าถอยหลังนี่เข้าง่ายกว่านะครับสามสิบสี่แรงมันจะเข้าเกียร์ยากเวลาถอย เวลาเดินหน้านะครับตัวนี้จะเข้าง่ายกว่านะครับ นิยมนิยมมากกว่าสามสิบสี่นะครับถ้าเกิดราคานี้นี่ ถูกกว่าสามสิบสี่นะครับถูกกว่าสามสิบสี่ นะครับพี่น้องท่านไหนสนใจมาทดลองขับก่อนนะครับค่อยตัดสินใจนะครับมาทดลองขับก่อนนะครับ แวะเข้ามา เยี่ยมชมกันได้นะครับมาเยี่ยมชมกันได้ รถของเรามีอยู่จริงนะครับ รถของเราตรงปกทุกคันนะครับพี่น้องพี่น้องซื้อไปแล้วไม่ตรงที่ตามที่คลิปผมลงไปนี่ผมยินดีคืนเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับรับประกันว่าทางร้านขายรถตรงปกนะครับไม่มีรถย้อมแมวให้นะครับ พี่น้องต้องดูคลิปให้จบนะครับดูคลิปให้ให้ดีว่าผมรายงานไปแบบไหนนะครับก่อนตัดสินใจนะครับ รถดีเราก็ว่าดีครับพี่น้องรถไม่ดีผมก็บอกตามตรงว่ามันมีจุดแก้ไขตรงไหนนะครับคันนี้นี่จุดแก้ไขก็พวกซีลนะครับพวกซีลพวกน้ำมันนะครับพวกน้ำมันโซล่ารั่วพวกซีลรั่วพวกน้ำมันไฮดรอลิกรั่วนะครับ นะครับระบบโฟจะประมาณนี้ครับ โฟปกตินะครับ นะครับพี่น้องท่านไหนที่สนใจก็ สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สอง สาม หนึ่ง สอง สอง ศูนย์นะครับแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ รถดีราคาถูกนะครับที่แสนเจริญแทรกเตอร์ เดี๋ยวผมพามาดูสามสิบสี่แรงหน่อยนะครับ เผื่อพี่น้องท่านไหนที่สนใจที่จะไปตักมันนะครับตักมันตักปาล์มนะครับ ราคาถูกๆราคาเบาๆมีเล่มทะเบียนให้ด้วยนะครับ คันนี้นะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด กำลังติดตักให้นะครับ ราคาขายนะครับราคาขายผมขายอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับมีตักให้นะครับมีตักให้นะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ที่แสนเจริญแทรกเตอร์นะครับเดี๋ยวผมจะติดตักเสร็จแล้วผมจะรีวิวให้พี่น้องดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ารถมันพร้อมใช้งานแค่ไหนเป็นปั๊มในนะครับเป็นปั๊มในนะครับ นะพี่น้องท่านไหนสนใจสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้จัดไฟแนนซ์ได้ เก้าหมื่น นะครับสามสิบสี่แรงจัดไฟแนนซ์ได้ เก้าหมื่น นะครับที่เหลือพี่น้องต้องดาวนะครับ เอาไปตักมันนะครับ ตักมันตักปาล์มนะครับพี่น้องตักมันตักปาล์มได้นะครับ ตัก ขี้วัวขี้ควายได้เลยนะครับมูลมูลสัตว์นะครับตัดได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นอีแตนดำ นี่ครับอีแตนดำ อีแตนดำนะครับ ตอนนี้กำลังกำลังติดดำเป็นดำหกตันนะครับ กระบะยาวสามเมตรยี่นะครับกระบะกระบะยาวสามเมตรยี่นะครับ จะใส่เป็นหกล้อนะครับ มี slow นะครับเป็นหกล้อมี slow นะครับ เครื่องคูโบต้านะครับ เครื่องคูโบต้า อาร์ ที ร้อยสี่สิบนะครับ เครื่องคูโบต้า อาร์ ซี ร้อยสี่สิบ คันนี้ ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วจะขายอยู่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ พี่น้อง สนใจก็เข้ามาดูรถก่อนได้นะครับ มาจับจองกันได้นะครับสำหรับอีแตนดำนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เดี๋ยวผมพาดูรายการอย่างอื่น อุปกรณ์อื่นนะครับ ส่วนที่สาขาสองเนี่ยผมจะพาไปดูวันหลังนะครับ ว่าเหลือรถคันไหนมั่งนะครับ ชุดคีบยังมีอยู่นะครับ ชุดคีบคีบใส่สี่ห้าสี่เจ็ดห้าศูนย์นะครับ อันนี้คือกระบะของดัมนะครับ เราถอดมาวางตรงนี้ เป็นกระบะดัม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผานผานพวนนะครับ ดี เอช สองสี่หกนะครับ ของตาช้างผานห้า นะครับ ตอนนี้ผานห้าราคาอยู่ สามหมื่นสองพัน นะครับ ผานสี่ นะครับ ผานสี่โครงสวยๆนะครับ ไม่มีหักไม่มีดามนะครับ ราคาอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะครับ ผานสาม หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ริปเปอร์ ริปเปอร์อยู่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ สามสิบสี่ สามสิบสี่ อีกคันนี่ราคาอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ แปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สามสิบสี่ คันนี้ แปดหมื่นแปดพัน บาท นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ พี่น้องท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สอง สาม หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ นะครับ แสนเจริญแทรกเตอร์ ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูง สวัสดีครับ